เกี่ยวกับเรื่องงานที่นำเสนอวันนี้ก็เกี่ยวกับในหัวข้อประเด็นแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องการมีส่วนร่วมในกิจการของสถานศึกษานะคะ
เอาไมค์ใกล้ๆปากหน่อย
แล้วก็อยาก ก็มีในส่วนของเรื่องการให้ความเห็นชอบแผนงานโครงการแล้วก็หลักสูตรต่างๆของทางโรงเรียนนะคะในเวลามีการประชุมวิชาการนะคะแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน แล้วก็การมีส่วนร่วมประชาสัมพันธ์ผลงานต่างๆของโรงเรียน คืออย่างเช่นตอนนี้เนี่ยทางของโรงเรียนพ.4ของเราเนี่ยมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของมหาธาตุคาดเชือกซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับกีฬานะคะแล้วก็มีเซปักตะกร้อที่เราทำ MOU นะคะณขณะนี้ก็มีการเก็บตัวเข้าค่ายอยู่ที่โรงเรียนเพื่อเข้าร่วมแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพราชกุมารี ที่โรงเรียนสุรนารีจังหวัดโคราชซึ่งจะมีการแข่งขันในวันที่ 2-7 ตุลานี้นะคะนอกจากนี้เราก็ยังมีการส่งเสริมทักษะอาชีพด้านการทำขนม ก็นำเรื่องเกี่ยวกับมหกรรมต่างๆซึ่งตอนนี้ก็พยายามฝึกนักเรียนให้มีความสามารถทางด้านนี้เพื่อที่ว่าพอจบออกไปแล้วเนี่ยก็จะได้มีอาชีพไปประกอบการงานได้หรือเป็นอาชีพส่งเสริมนะคะนอกจากนี้ในสถานศึกษาเราก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่อง การตัดผม ซึ่งก็ฝึกนักเรียนอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่เราก็ส่งเสริมให้ทางโรงเรียนพ.4ของเรามีชื่อเสียง ในทุกๆด้านแล้วก็เพื่อเป็นการขยายในการ มีวิชาชีพของนักเรียนแต่ละท่านนะคะแล้วก็แม้กระทั่งประสบการณ์ต่างๆที่ได้จากการ ประกอบกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนนะคะ ต่อไปในหัวแล้วก็เรามีส่วนร่วมในการนำนโยบายของผู้บริหารท้องถิ่นนะคะมาขับเคลื่อนบริหารงานในโรงเรียนของเราก็อย่างเช่นว่าบางทีเรานำเสนอไปหรือบางทีแม้กระทั่งทางเทศบาลเองมีนโยบายอะไรมาที่อย่างเช่นส่งเสริมให้ครูภาษาอังกฤษนะคะเราก็นำมาพัฒนาแล้วก็ต่อยอดในโรงเรียนของเรานะคะในประเด็นต่อมาเกี่ยวกับเรื่องความคาดหวังที่ทางคณะกรรมการต้องการได้รับจากทางโรงเรียนนะคะก็อยากจะให้ทางโรงเรียนนะคะจัดมีการประชุม ปีละ 2-3 ครั้งนะคะโดยประมาณแล้วก็ นัดพบปะสังสรรค์เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคณะกรรมการด้วยกันกับครูซึ่งไม่ใช่ เจอกันแต่เฉพาะเวลาประชุมและยกมือ เพราะเฉพาะว่าถ้าเกิดสมมติเรามาคุยกันนอกรอบเราอาจจะได้ข้อคิดเห็นอะไรดีๆมากกว่านั้นนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน อย่างเช่นเวลามีการไปแข่งขันนอกโรงเรียน หรือว่าไปดูงานนอกสถานที่ ไม่ว่าจะพานักเรียนไปเองก็ตาม หรือว่าพาคณะกรรมการไป ก็ทางคณะกรรมการก็อยากจะมีส่วนร่วมตรงจุดนี้ด้วยนะคะ ก็ประเด็นที่นำเสนอก็มีเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สุดยอดมากเลยครับ ยอดเยี่ยมมาก
ขอบคุณผู้นำเสนอ
พอสีนี้มีดี
ผู้นำเสนอ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับสีนี้
ก็ เชิญครับ
เอากดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยเอาสีนี้มีดี
ขอบคุณค่ะขออนุญาตนำเสนอนะคะ
กดไลค์หน่อย
ในการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการนะคะ
กดไลค์หน่อยด้านนี้ทอสีมีดี
ทางโรงเรียนของเรานะถือว่าครบค่ะ
เออ
ทั้งการประชุมทั้งการร่วมกิจกรรมนะคะ ก็ถือว่าครบมีการกำหนดเป้าหมายแนวีทางในการพัฒนา
ทอสีนี้มีด ยอดเยี่ยมมากครับ โอเค
จัดการเรียนการสอนในด้านอาคารสถาน